สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีกกอกนะคะ โอ้ได้ยินเสียงมาแต่ไกลเฮ้ยไปแล้วได้เฮ้ย ไปแล้วเฮ้ย เอาคนมาน้ำเพื่อเด้ <laughs> ว่าจะไปทักทายอย่าเพิ่งไป ไปเพื่อนนะมันวะ <laughs> โอ้นะคะว่าจะไปทักทายได้ยินแต่เสียงแว่วแวว โอ้โห นึกว่าไผ่ อ่ะ ไปแล้ว นึกว่ารถไผ่ ไปสิละเดี๋ยวนี้
ลุงโลครับผม
สวัสดีค่ะมาเจอกันซะนาน
ครับสวัสดีครับ เนาะคือไม่เห็นนะเดี๋ยวนี้
เฮ้ย คือไปตอนเพลงแท้ตอนบ่ายแท้
พาอันนี้ไปเขานั่นตอนบ่าย พานุชาติไปเอ็นเฮล
เฮ้อ อ๋อเดินเดียว
ครับผม
บ่ไปทั้งเรื่องแล้วผู้สาว
ลูกสาวก็ไปงาน เขาดามเขาบ้านประซ่อง
โอ้โอเคอะไปสเดียวไม่ทันหมอ
โอเคครับผม
ได้ยินแต่เสียงเจ้าเจ้า โอเคนะคะ Impossible <laughs> สายาเพิ่น โอ้ เอาจากก่อนเฮ้ย ดูมะเขือของเรา เออพ่อก็ไม่เก็บกินเนาะมะเขือนี่ ไปเลยพวกเชียนบ่ ว่านชิโรที่โชนบ่ บุ้งชิโร เนี่ยต้นวานเรากำลังเด็ดใบ เดี๋ยวจะไปเด็ดใบอีกอยู่ อ่าหลังจากที่ทัก impossible นะคะเสร็จแล้วเราก็ มาดูพ่อเถนนะคะวันนี้ ก็เป็นอีกวันที่ เงินเดือนจะออก <laughs> โอ้ย เงินเดือนสำหรับสวนยางนะคะทุกคน โอ้กรีดแล้วก็รอวันนี้นะ รอแล้วรออีกแล้ววันที่เงินเดือนจะออกนี่ อืม ถึงจะไม่เยอะแต่ก็เป็นวันที่เรารอคอย อาชีพของเราเนาะ ทำสวนมันกรีดยาง ยางก็ไม่เยอะหรอกไม่เยอะเหมือนเพื่อนๆเขาหรอก สะออนเขาอยู่คนที่ยางเขาเยอะแต่ช่วงนี้ราคายางก็เริ่มเป็นราคานะแต่ยางเราก็เริ่มไม่ค่อยออกแล้วล่ะทุกคน วันนี้รอดูว่าจะได้กี่ถัง ได้ไหม ได้ไหมเจ็ดถัง มันจะกูดเนาะมาคือเฮากันหน่อยเนาะมันเป็นเผลอเป็นเพปะ เออเจ้าเสื้อแล้วเนาะมาคิดนะมาคิดนะปุ๋ยปุ๋ยมะมันน่ะเนาะ
ใช่
ที่เนาะหั่นน่ะ
เชื่อแล้วเชื่อสองซื้อแล้วซื้อแล้วใส่ไปวานซื้อ
ว่า
แกก็ค่อยซื้อแล้ว
เราเราต้องใส่ปุ๋ย ปุ๋ยเอาหมากนะเพราะว่าจะมันดอกดอกมันจะได้ดกไงพ่อ อันนี้ไปแวะดูยายอุ่นก่อนนะ เห็นยายจิ๋วมาแล้วน่าจะมาแล้วว่าเป็นยังไงบ้าง
ไปหาหมอบอก
อืม โมนัสเด
ฮะ ได้เพื่อเหม็นทำนี้ ได้บ่เหม็นนี่กะ คอยเวลาบักขายอยู่มันเหม็น
ใจมันจะกินวิตามินบ่ นั่นแหละมันจะกินวิตามิน <laughs> อดเอาเต <laughs> โอ้ยอันนี้ก็สงสัยละ คือเดียวแล้วแล้วไม่ได้กินแล้ววิตามินก็ เบอร์ก็เริ่มล้นแล้ว
ฮะ มันจะหือได้ จะหือได้
<laughs> ไปแล้วเด้อพ่ออาชีพไปเต็มรถแล้วพ่อเต็มกันรถแล้ว <laughs> ไปแล้ว ยังมึงแน่งบ่ อืม ไปแล้วของเรายังบรรจุไม่เสร็จ นี่ถ้าเก็บ
ฮะ
เออไปแล้ว
เออ ไปรถ มองว่างบ่เพชรดอก
คะแนนได้อย่างว่างตี
ฮะ เตะลงเตะลงหมดแล้วทางทางเฮาแล้ว
อะไรทางเตอร์นอกของแฟนเอ็นเอ็น เดือนหน้านี้ไม่ใช่จะได้พักบ่หน้ายาง
แล้วเขาจะอยู่หื่น เขาเชิญมันจะอยู่หื่นเด้อ
แม่ไม่ได้ให้อยู่เฮือนได้มาเขาไปอยู่จะประดงผุนมันบอก <laughs> นี่แม่ นี่แม่นบ่แม่ไม่อยู่แห้งหนูแห้งล้าเลิง เปิดเพลงดังทึมทึมทึมอยู่ ก็คุยนะคะ ฝั่งนู้นก็เป็นบ้านของนาแตนะเพื่อนก็ เอิ้นมาคุย กินข้าวก็เผลอ <laughs> มองมะขาม <laughs> โอ้สุดยอดนะมองมะขามน่ะ กินกินกับอาหารแล้วก็ยังมีวิทย์มองมะขามอยู่ไร โอ้แซ่บได้กินมองมะขามเหรอ เก็บแล้วแล้วบ่ เออยังไม่ได้ไปเก็บ โอ้ โอเค ก็อยู่ฝั่ง คนละฝั่งบ้านนะ ก็เลย เอิ้นคุยกันนะคะเขาเรียกว่าเอิ้นคุยกัน ถังเขาจะถัง ห้า ห้าถัง ถ้าใส่ถังมันเราก็จะใส่กระสอบ อ่องแนงก็ได้หลายอย่างมันจักร้อยของมันคือได้หลายแท้ อย่างมันน่ะสี่ร้อยเป็นบ่ฮะ กว่าบ่ กว่าสี่ร้อยบ่ ได้หลายถังเติบเลยเนาะอย่างมันก็ ต้นสารเราก็เริ่มบางแล้วนะพ่อนนท์ มันจะเป็นดอกแล้วได้นี่ เราตัดมันนั้นยังไม่หมดอยู่เนาะ เดี๋ยวเอาไปแกงใส่ไก่ นี่ นี่นะถ้าเราไม่ตัดเนี่ยมันก็เป็นดอกแล้วก็บานนะคะทุกคน เราต้องตัดก่อนที่เขาจะบาน สาร แต่ปีนี้มันไม่ได้ฟุ้นมันยอดน้อยลงไปแล้ว โอ้ยมันก็แลบจะไก่มันก็ย้ายอยู่ <laughs> เหรอ เห็นตะกะแตบ โอ้ย หมดแล้ว ยายทิมนั่นนี่ละกะ บาดจะซื้อก็เฮล่ะ ดู <laughs> กับดักหนู แอนมินน้อยมันยังบอกว่าถ้าเวลาล้มเนี่ยให้พวกเอากระแลบมาใส่หนูเลยมันบอก <laughs> มันรู้จักว่าพวกมันเชื่อแต่กระแลบ เชื่อกระแลบไก่ <laughs> มันปักหนูให้พวกเอากระแลบมาใส่เลย สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ค่ะ